เชิญเข้ามานิดนึงแล้วจะถามว่าเอา,เอาผมมาไว้กี่ปีแล้วครับอันนี้คือช่างอ้อนบาร์เบอร์นะครับนี่ผมเนี่ยไว้ยาวมาสี่ปีแล้วแต่จะมาตัดเป็นลองทรงสมชายเข็มกลัดอันนี้ผมยังไม่ตัดนะครับนี่โอ้โหผมเสียดายผมมากเลยดูนะครับเดี๋ยวผมหันหลังให้ดูปื๊ออันนี้ผมยังไม่ตัดนะครับนี่จับยกได้เลยมีกองเชียร์มาด้วยแต่ว่าผมจะตัดให้เป็นทรงของสมชายเข็มกลัด ได้รู้แล้วว่าเป็นลองทรงลองทรงฟินสไตล์ครึ่งหูด้านหลังจะเป็นลองทรงนะครับดูวิธีตัดของช่างอ้อนนะครับหันมาทางนี้นิดนึงผมจะตัดแบบง่ายๆนะครับใช้ปัตเจลเลียนหนึ่งเดี๋ยวผมหันให้เดี๋ยวรู<ๆ>้อยู่รู้อยู่ได้ทำให้ให้มบบันออกกล้องชัดๆกล้องมันยังไม่ชัด ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวทำให้ดูปึ๊บนี่เอออย่างงี้เดี๋ยวใช้แปดให้ดูปึ๊บตัวยางรัดผมก็มีนะครับให้ถือไว้เส้นหนึ่งเดี๋ยวไว้รัดเดี๋ยวผมทำให้ไม่ต้องรัดตรงนี้หรอกนี่ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้แหละไม่ยืนข้างหน้ายืนข้างหน้าไปเดี๋ยวคอยรัด,ดยา,าง อันนี้ผมยังไม่ตัดนะครับผมเสียดายมากเลยผมแต่ผมจะตัดให้ดูอย่างนี้นะครับคือจะเอาผมออกก่อนเต๋เาสมชายเขียกัดเ่ยนนไม่จงไม่ต้องเลยครับช่างชำนาญการดูนะครับใช้ปัตเตอรเลื่อนศูนย์ศูนย์เนี่ยจับปัตเตอรเลี่อนอย่างนี้นะครับเนี่ยนนตัดอย่างนี้เลยครับ เป็นจะเป็นทรงของมันเลยดูนะครับถ้าเราใช้ยางรัดเราจะกะไม่ได้ดูให้ชัดนะครับชาวเน็ตครับอันนี้ผมยังไม่ตัดผมจะทำให้ให้คุณวันชัยนี่จับภาพให้ได้ก่อนว่านี่วิธีตัดแบบทรงลองทรงสมชายเฉมกลัด ชื่อลองทรงต่ำด้านหลังแต่ด้านบนและด้านข้างจะเป็นฟีสไตล์นะครับดูวิธีตัดของช่างอ้อนง่ายๆนิดเดียวถ้าเราใช้กันไกรหนีบมันจะไม่ได้ผมส่วนยาวไว้ดูนะครับอันนี้เป็นคนที่เกิดอยู่บ้านดงบ้านประสุกเราเนี่ยเนาะตำบลประสุกอำเภอชุมพวงเนาะ แล้วเอาไว้ผมมาแล้วสี่ปีใช่ไหมนี่คือวิธีตัดของช่างอ้นนะครับเนี่ยแล้วผมส่วนนี้ถ้าใครจะประมูลเอาก็ได้ราคาเจ็ดหืนแปดพันบาทนะครับคนคนเอามามัดผมไว้ก็ต้องยืนมัดให้ดูด้วยอ่นั่นนะครับแล้นี่เป็นวิธีตัดตัดทีเดียวนะถ้าเรียกถ้าถ,ถ,ถ้าเรียกผู้หญิงเขาก็เรียกว่าสรงบอบเทดูนะครับเนี่ยปึ๊บนั่น เห็นไหมเป็นบ๊อบเทแล้วแต่ว่าผมจะแต่งให้เป็นลองทรงอันนี้ให้ดูตัดทีเดียวเนี่ยมันเป็นบ๊อบเทเดี๋ยวผมจะลองหวีให้ดูบ๊อบเทเป็นยังไงนี่ตัดครั้งเดียวนะปึบดูนะครับทีนี้ดูด้านหน้าตัดออกทีเดียวเนี่ยเป็นบ๊อบเทเลยเห็นไหมครับนี่ชื่อผู้หญิงเขาเรียวกว่าบ Bob ๊อบเทแต่เขาจะมาตัดให้ให้มีความยาวอยู่ประมาณคิ้วประมาณหูนี่ อันนี้ตัดครั้งเดียวนี่เป็นบ๊อบเทให้ดูจนรอบเลยนะครับเนี่ยอ่านี่บ๊อบเทนะแต่ทีนี้ผมจะเอาเป็นสองทรงให้ดูชัดๆนะครับวิธีตัดของช่างอ้อนสวมเบอร์สีสวมเบอร์สีนะครับเนี่ยดูเบอร์สี่แล้วปัจเเนื่อศูนย์สวมเบอร์สีนี่เป็นบ๊อบเทแล้วนะทีเดียวนะตัดทีเดียวนะทีนี้เขาจะเอาเป็นทรงตามแบบ ท้าแบบนี้ช่างอ้อนก็ไม่เก่งหรอกแต่ว่ารู้อันนี้โอโบ็อกเทส,สวยแล้ลงมากเลยเวลาเซยแบบแต่อันนี้เขาจะเอาขึ้นหูนะครับวิธีตัดของช่างอ้อนสวมเบอร์สี่แล้วดึงลงดึงลงดึงลงซึ่งใช้กันไกซอยฉีดนุง่งฉีดน้ำก็ได้เหมือนกันแล้วแต่ผู้ถนัดของแต่ละคนนะครับ ให้อยู่ราๆครึ่งหูดูนะครับจะเอาเนื้อริมไปหูก็ได้เอาครึ่งหูก็ได้แต่อันนี้เขาต้องการอย่างนี้ครับต้องการครึ่งหูเพื่อที่จะให้มันสวยเป็นลงทรงเขาสมชายสมกัดเห็นไหมครับจับมาดูปลายจมูกดูครึ่งจมูกดูครึ่งหูขึ้นปลายขึ้นจมูก,ดมกโดยใช้ฟันเบอร์สี่เป็นตัวตัดนะครับน ให้ชาวเน็ตไอดอลติดตามดูว่าช่างอ้อนทําไมแกทําง่ายๆดูนยครัวดึงว่าถึงกลางใบหูแล้วก็ตัดระหว่างปลายจมูกกึ่งหูทําไมแกถึงทําได้โดยไม่ต้องใช้กันไกลอย่างเงี้ยมันคอนเทนต์เรามันอยู่ในหัวแล้วทีนี้พอมาได้รับนโยบายการตัดเราจะรู้ทึงตัดครั้งเดียวเป็นบ๊อบเทนะเมื่อกี้นี้ แต่อันนี้จากบอบทมาเป็นรองทรงต่ำแล้วก็เป็นเต๋าสงชัยเฉลมขัดเมื่อสมัยก่อนนักร้องคนนี้ดังมากนอะกครับนะดังไหมอันนี้ข้างเดียวนะครับเนี่ยด้านบนก็ไอตัวนี้เป็นหวีในตัวหวีลงมาหวีลงมาแล้วก็มาดูหือให้ดูด้านหลังนะครับทีนี้ ให้ดูด้านหลังให้มายืนตรงนี้คนเชียร์กองเชียร์ต้องมายืนด้วยลุ้นด้วยลุ้นด้วยมีกองเชียร์ที่น่ารักแล้วก็กองเชียร์ะนะเอาชนะรอแน่นอนรับรองได้เลยจะรบรอเลยเขาก็นาเลยเข่าเลยไม่มีไม่มีพลาดจำได้จก่งใช่ไหมจำได้ <จำ S 1> ก่ง, <จำ S 1> งดังมากกิงดังมากกิงมีคนติดตามแปด 8แสนห้าคนติดตามแต่ในในรีวิวมันสองล้านแล้ะมั้งทีนี้เราดูครั้งนี้เสร็จแล้วเรามาดูอีกครั้งหนึ่งดูนะครับนี่ให้ดูชัดๆเลยอีกครั้งเราก็เอียงอันนี้ไปนิดนึงให้ดูชัดๆนั่นดึงมาปลายจมูกปลายจมูก ถ้าเราทิ้งปลายจมูกเราจะไม่ได้ทรงในภาพทำเหมือนกันทั้งสองข้างถึงกลางไว้หูปลายจมูกจากทรงผมเมื่อกี้นี่ยาวมากยาวจริงๆยาวจนสองปีสี่ปีอะ่ะนฮะ ตรงด้านหลังนี่เราดึงหวีให้เฉียงมาทางซ้ายนะครับไม่ไม่ดึงลงตรงนะอันนี้เน็ตด,ดอนไอด้านถามว่าทําไมจะทุยข้างหลังจะทุยถ้าทําให้ข้างหลังทุยเราต้องดึงย้อนกลับมาอย่างนี้ดึงย้อนกลับมาจับปลายที่มันยาวอย่างนี้ถ้าเราใช้หวีก็ได้เราไม่ใช้ก็ได้เอาความเหมาะสมของดุลยวินิจว่าทรงมันจะเป็นอย่างนี้จริงๆดูนะครับเนี่ย แล้วมันมีอีกขั้นตอนหนึ่งที่จะทาให้เหมือนจริงๆเราดูด้านหลังนะครับเีนี้เอานีนลงวนลงวนลงวนลง,นลง,นลงแยกฝั่งซ้ายกับแยกฝั่งขวาก็เหมือนเราซอยคีบซ้ายกับคีบขวาแหละครับแล้วยกขึ้น45องศาเหมือนกันครับแต่เราใช้ฟันปัตรเลี่ยนสไลด์ซ้ายขวาถ้าภาษากันไกลเขาเรียกซิสเซอร์ซ้าย ยกเก้าสิบองศาความยาวสี่นิ้วห้านิ้วไอเด้นถามนี่ผมทำให้ดูพอเป็นแนวๆดูนะครับข้างหน้าเนี่ยมันเป็นทรงแล้วทีนี้ถ้าจะทำให้เหมือนสมชายจริงๆผมจะมีอีกขั้นตอนนึงให้ดูขั้นตอนต่อไปทุกคนเขาจะแบ่งผมแต่ผมจะแบ่งเหมือนกันดูวิธีแบ่งผมเนี่ยกิปตตัวละสิบบาทแล้วดันขึ้นอย่างนี้นะครับดันดันดันผมด้านล่างนี่ขึ้นมาอย่างนี้ ตัวนี้มันเหยียดได้มันเป็นหวีในตัวแล้วผมจะเอาหวีมากรีดหวีมุมที่มันเป็นเหลี่ยมนะกรีดจากมุมหน้าผากให้มีรอยโค้งตามหลังใบหูหนึ่งหน้าฟันบัดเตเลียนปึ๊บปึ๊บมันเป็นเทคนิคของช่างอ้อนแต่ซึ่งคนอื่นจะทำยังไงก็ไม่ขัดไม่ขัดรัทธาเขา แล้วก็เอาเบอร์สองสวมฟันแัตรเตอรี่ยนอู้มันวางไม่อยู่เอาเบอร์สองสวมฟันแัตเตอรเลี่ยนเอาวีโตมาขึ้นครับแล้วก็สวนขึ้นอย่างนี้ดูนะครับสวนขึ้นเบาๆสวนขึ้นเบาๆหรือว่าจะยกขึ้น45องศาตตดเบาๆแั่เบาๆ จัดเบาๆอย่างนี้มันมันมีค่าเท่ากันค่าเท่ากับอย่างนี้คีบมีค่าแบบเดียวกันแต่เราใช้วีแทนงายฟันวีออก30องศาสันหวีติดหลังดูนะครับสันหวีมันจะติดอยู่กับหนังนี่ฝั่งนี้ก็เหมือนกันผมจะทำให้ดูเลยชัดเลย แล้วก็เอาด้านหลังนี่สวนขึ้นหนึ่งหน้าฟันบัตเตเลียนให้มุมด้านข้างนี่ติดกับหลังใบหูเขาก็เขาต้องการความยาวขึ้นหูแล้วเราก็ปล่อยตัวนี้ลงมาโทษนะครับปล่อยลงมามันจะเหมือนในภาพเลยเดี๋ยวขนาดนี้เวลาเขาหวีเขาก็จะทัดไปอย่างนี้นึกออกไหม เวลาเขาปล่อยมามันก็จะเหลืออยู่ประมาณในภาพเลยนะนี่เสร็จแล้วครับฝั่งนี้แล้วก็ข้างหลังจะถุยแล้วมาดูอีกฝั่งหนึง่งเดี๋ยวผมจะให้ดูแบบชัดๆเลยนะครับฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ชัดๆเลย <c oughs> ว่าผมก็ทำเหมือนกันทั้งสองข้างดูนะครับแบ่งผมไปแบ่งผมไปแล้วก็แบ่งผมไป,ป ก็แบ่งผมไปอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็กรีดผมส่วนนี้ออกกรีดผมส่วนนี้ออกให้อยู่มุมล้าผลักปุ๊บเนี่ยให้กรีดออกอย่างนี้ตัวนี้อ,อถ้ามันไม่ดีแล้วก็แบ่งใหม่ได้กิปของเรานี่แบ่งใหม่ได้ปึ๊บปึ๊บเป็นพี่ชายหรือน้องชายเก่งอ๋อ เป็นเป็น,<ฟ>เ,ปนเป็นเขยหรือเป็นเพื่อนเขาเป็นแฟนผี่เออแต่แฟนนี่เป็นพี่ของเก่งใช่ไหมครับครับผมก็สัมภาษณ์เพื่อไม่ให้วิดีโอมันตายสัมภาษณ์ว่าที่มาตัดเนี่ยเพราะเคยเห็นคุณเก่งเขาตัดแล้วแล้วเขาดังเขาดังนะใช่เขาตัดแล้วเขาดังนี่ก็เหมือนกันทุกคนจะเข้าใจเลยว่า เข้าใจตรงที่ว่าเห็นเห็นชัดไหมเออไม่ชัดยิงๆให้นิดนึงเออ,อย่างนั้นอย่างนั้นเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะตกต้องต้องดัด่างนี้เหล็กมันบบดัดได้เออนี่องต้องใช้มุมแบบนี้ครับนี่นี่เราก็เอาเบอร์สองมาเหมือนเดิมจากมุมหน้าผากแล้วก็สวนขึ้นเบาๆอย่างนี้น เทคนิคของที่ช่างทั่วๆไปเขาทานะผมให้เทคนิคไปคือเอาหวีตักเข้าไปเต็มแต่สันหวีเขาจะแนบอยู่หางคิ้วหงายฟันหวีสาสบองศาดูได้เลยนะครับนี่เทคนิคเขาเป็นอย่างนี้ปึ๊บสันหวีนี่สําคัญมากหงายออกสามสิบองศาด้านหลังหนึ่งหน้าฟันบรเตเลียนด้านหลัง ครับนี่ปึ๊บนี่ราก็ดูอย่างนี้แหละครับหวีลงมาเขาหวีมาปุ๊บได้ขนาดนี้สันหวีแนบติดหางคิ้วหงายฟันหวี30สิแล้วก็ตัดออกตัดออกให้ชัดๆเลยชั้นใดก็ชั้นนั้นถ้าเอามือขี้บเขาก็ทําอย่างนี้เหมือนกันแต่เขาเฉียงซ้ายและเฉียงขวาครับเห็นไหมครับ แค่นี้มันก็เป็นทรงแล้วคำว่าลองทรงข้างหลังเนี่ยเราก็เอาเอาหวีออกดูนะครับเอาหวีออกแล้วก็หวีดูมันจะเหมือนในภาพเลยดูนะครับะผมเห็นในภาพแล้วมันจะอยู่ขนาดนี้แล้วก็เหมือนแล้วก็มาดูข้างหลังทีนี้ข้างหลังเนี่ยโอ้โหเหมือนเต๋าเลย ยังไงก็สวยไม่ต้องใดทีนี้ดูข้างหลังนะครับใช้เบอร์สีใช้เบอร์สีส,สวมเบอร์สีนะครับสวมเข้าไปแล้วเราก็จัดการให้เรียบร้อยแล้วก็เสยขึ้นนะครับเบอร์สีสวยขึ้นให้ดูชัดๆเลยนะครับสวยอย่างนี้นะครับเนี่ เสยปืดผมยืนที่แคบไปเสยขึ้นอย่างนี้ให้อยู่ในแนวกึ่งกลางใบหูแต่ใช้เบอร์ 4. สี่สวนขึ้นสวนขึ้นที่เอาหวีสักลงอย่างนี้เพื่อไม่ให้ผมมันมันหนีจากหวีตัวล่างเสยขึ้นเสยขึ้นจุดประสงค์ของการจับหวีแบบนี้เพราะต้องการบังคับผมให้ มันไม่หลบหนีจากฟันปัเตะเลียนด้านล่างเดี๋ยวจะหาว่าจับวีไม่ถนัดทำไมสอนก็ขอบคุณที่ติชมมาด่ามาก็ชมไอดอนทุกคนก็น่ารักทุกคนแล้วก็ดีทุกคนสวัสดีปีใหม่นะครับอันนี้เป็นวิธีตัดลองทรงด้านหลังง่ายๆถ้าจะให้สวยอีกทีนึงนะครับพอเราทำอย่างนี้เสร็จเราก็เอาปัเตเลียนเบอร์ศูนย์มาโดยใช้ไร้สาย ทำงี้นะครับไล่สายให้ดูนิดนึงให้ลงต่ำนิดนึงนะให้ดูชัดๆเลยนี่ไลสายนี่ทำขอบแต่งแต่งให้มันเข้าฉากตัวยูตัวแอลแล้วแต่เราจะเอาถ้าตัวแอลก็ฉากฉากยัานนี้เขาเรียกตัวแอลถ้าตัวยูก็ลบเหลี่ยมออก เท่าน,นั้นแหละครับวิธีการสอนเทคนิคของช่างอ่อนผมจะยาวมาแค่ไหนก็ได้ตัดให้เป็นยังไงได้หมดอยู่ที่อยู่ที่เขาเรียกอะไรนะไอคอนเทนต์ของคนตัดแล้วก็ความพยายามของคนตัดว่าจะเอาแบบไหนขอด A อขอด B ขอด C ี m ิมเนอร์ดีมเนอร์ชาบมเกัแล้วแต่เราจะเล่นไป โซเชียลไลน์เน็ตเวิร์กก็บอกว่าเล่นได้ถ้าเล่นไม่ได้ก็บอกว่าเล่นไม่ได้นี่แหละครับให้ดูจนรอบเลยทีนี้อ่ะมันจะเข้าในทรงเลยถ้าจะเอาเป็นลองทรงเราก็เล่มอีกแบบนึงนชัดคุณทุกคนมีคิ้วมีหูมีตาเอาตรงนั้นเป็นแบบถามว่าเอาตรงไหนเป็นแบบครับผมให้ไอรอนดูวิธีตัดครับขอบคุณครับ